ถ้าใครสนใจ Elliott Wave และอยากจะรู้ว่ากราฟิลนับ Elliott Wave แบบไหน อยากรู้ Elliott Wave สไตล์กราฟิลก็สามารถสมัครคอร์สเรียนเทรดตามคลื่นได้เลยนะครับ สามารถ inbox มาที่เพจกราฟิลได้เลยครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ไม่แนะนำให้ซื้อขายตาม การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรใช้วิจารณญาณในการลงทุน
อัปเดตกันหน่อย เนาะเอาเป็นตัวแรกเลย Bitcoin นะล่าสุดเนี่ยลงมาแรงรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนทิศแล้วอย่างคือเราก็เตือนกันไปนานแล้วนะครับว่า <coughs> ในโซน เก้าหมื่นสามพัน เนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นสามพัน จนถึง หนึ่งแสนสี่ร้อย มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะจบได้เลยนะครับคือมันก็ไม่ควรที่จะไปไป ไปเออเอออังอังเกอเกอกังกังอยู่แถวนี้แบบไปบายต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือว่าถ้าเกิดใครถือต่อเนี่ยก็ ก็ก็ถือขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดใครจะไปไล่บายตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันมันน่ากังวล ระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันถึงเป้าที่เราคิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะมุมมองของ Bitcoin ตอนนี้เลยมองว่าเป็นการจบเวฟสามนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นการพักเวฟสี่แล้วเป็นเวฟสี่ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะก็คือในระดับแบบ time frame สองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมง นะใครดูภาพนี้แล้วลึกประมาณเท่าไหร่ล่ะส่วนตัวผมมองว่าอาจจะไม่ลึกมากขนาดนั้นไอ้คำว่าไม่ลึกมากของ ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองไม่ลึกมากน่าจะอยู่บริเวณนี้เนาะแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มองขึ้นต่อแล้วเนาะ มีสัญญาณการหักหัวลงแบบนี้เนาะ อืมเรามองว่าการกลับตัวลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นสี่พัน ถึง แปด เอาเอากลมๆแล้วกัน เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่นห้าพัน นะครับ สามสิบแปดจุดสอง จนถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ของเวฟสามสีเขียวเนาะเป็นการจบเวฟสี่สีเขียวได้ซึ่งระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่เร็วขนาดนั้นนะครับในการลงนะครับอาจจะค่อยๆลงค่อยๆถลายแต่คิดว่ามีโอกาสถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน ค่อนข้างสูงมากพอสมควรนะครับน่าจะ เป็นเดือนอะเอาง่ายๆกว่าจะลงมาแถวนี้น่าจะเป็นเดือนนะครับ อืมอันนี้คือมุมมองของ Bitcoin นะก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะย่อสักหนึ่งรอบตราบใดที่ยังไม่ break high เดิมนะถ้าเกิด break high เดิมมองว่าไปต่อแต่โอกาสมาทรงเนี้ย ต่อให้ break high เดิมก็ไปได้อีกไม่ไกลก็จะไปมองเป้าเดิมแล้วกัน หนึ่งแสนสี่ร้อย นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดมี มีโมเมนตัมในการเทลงขนาดนี้แล้วเนี่ยลงก่อนเพื่อไปหา เจ็ดหมื่นสี่พัน แล้วเดี๋ยวจะมาทำขาห้าอีกขาหนึ่งไปแสนกว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ของนิดนึงนะคุณ คุณ dot dot หนึ่งสี่นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ขอมีแบบว่า IOST หน่อยครับจะถึงหนึ่งบาทไหมโอ้โห เดี๋ยวผมขอดู IOST ไม่ได้ดูนานมากนะ IOST เดี๋ยวขอดูให้ดู dot dot หน่อยนะครับ โอ้โหก็มีการขึ้นแรงมากแล้วก็ชุดนี้เป็นการแบบ พุ่งทะยานขึ้นมาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอดูเป็นภาพ day นะครับหนึ่งบาทนี่อยู่ประมาณไหนนะหนึ่งบาทนี่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะ โอ้โหจะถามว่าถึงถึงหนึ่งบาทไหมผมว่าอาจจะยากนิดนึงนะเออ อาจจะยากนิดนึงอือหือเคยดูไว้นานมากๆแล้ว ทรง Elliott อาจจะพังไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ เป็น เป็นแบบ A B พังไปแล้วนะครับ เว็บ C ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เอาเป็นว่า <coughs> ปัจจุบันไอการชูดขึ้นมาชุดนี้ถ้าเกิดจะขึ้นเป็น segment ขาหนึ่ง สอง สามใหม่ได้นะ ผมจะนับว่าชุดนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของรอบใหม่แล้วกันไอ ไอ low เนี่ยนะครับไอ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไอเดียของการนับก็จะเป็นขึ้นหนึ่ง สอง แล้วขึ้นสามในพฤติกรรมสามลงสี่ขึ้นห้า ไอเดียตอนนี้มองว่าสามจบได้หรือยัง เราวัดแนวตามฟิโบนัชชีนะ <coughs> สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถามว่าตรงนี้พักก่อนสักหนึ่งรอบหนึ่ง ผมว่าโอเคนะไม่ได้แปลกนะครับ แต่ถ้าเกิดไปต่อได้จริงๆแล้วไปได้ถึงขนาดไหนผมว่า สองหกเอ็ดจุดแปด ก็ไม่ได้ผิด นะครับ สองหกเอ็ดจุดแปด ก็ไม่ได้ผิดแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงด้วยฉะนั้นคำถามที่ว่าถึงหนึ่งบาทไหมผมว่าตอนนี้ยังไกลมากในการที่จะมองไปถึงหนึ่งบาทเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในการกลับตัวขึ้นอย่างแท้จริงเลยเพราะว่าถ้าต่อให้กลับขึ้นมาถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า จริงนะเอา ศูนย์จุดศูนย์เก้า เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ยู เอส ดี to BTH ก็เพิ่งสามสิบตังค์นะครับ ขึ้นถึงตรงนี้ก็เพิ่งสามสิบตังค์เองก็คืออีกสามเท่าอ่ะบาทนึงก็คือประมาณสักศูนย์จุดโอ้โหไกลอ่ะยัง ยังไม่ยังมองไม่เห็นแล้วกันครับว่าจะไปถึงตรงนั้นแต่ว่าโมเมนตัมในการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ขึ้นยังมีอยู่นะครับโดยเป้าหมายระยะสั้นๆคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ก็คือ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของเว็บหนึ่งสีส้มนะครับแล้วก็ไปถึงอาจจะมีการย่อก่อนเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะผมคิดว่าดูใน time frame day ละ น่าใหญ่พอสมควรละหนึ่งบาทเนี่ยผมอาจจะต้องดูแบบระดับวีคเป็นต้นไปงั้นเราค่อยๆดูค่อยๆไปดีกว่านะครับขอบคุณสำหรับคำถามมากสำหรับคุณดอทดอท คุณต่อไปคุณ เอส เอ็ม แซด ดี สามหกศูนย์ห้านะครับวีโรโดม วีโรโดม จริงๆวีโรโดมเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะก็คือว่าพุ่งขึ้นมาเนี่ยคนอื่นเขาขึ้นเป็นร้อยนะในตัวเล็กๆแบบเนี้ยแต่วีโรโดมขึ้นห้าหกสิบ ซึ่ง ไม่ไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสมกับความเป็นตัวเล็กตัวซิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็การเคลื่อนที่ครั้งนี้อาจจะกำลังเคลื่อนที่ในรูปแบบของบริบทที่เป็น leading diagonal ซึ่งถ้าเกิดเกิดขึ้น leading diagonal เป็นขาขึ้นจริงๆต่อให้เป็นขาขึ้นแล้วแต่เป็นขาขึ้นที่ไม่ได้ทรงพลังมากนะครับสามารถจบตรงนี้ได้ไหมได้อืมฉะนั้นเนี่ยคาดหวังในการพักตัวแบบแรงๆระดับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อน นะครับก่อน เออ เป้าอยู่ตรงไหนล่ะ นี่เส้นสีเขียวประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับสำหรับวีโรดมเนาะก็คิดว่าเป็นการทิ้งตัวที่อาจจะมีการรุนแรงได้เพราะการเคลื่อนที่แบบนี้ ไม่ได้เป็นจุดขาเริ่มต้นที่แข็งแรงขนาดนั้น อาจจะมีการ correction ก่อนหนึ่งรอบ ถ้าไม่หลุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เนี่ย ค่อยมาดูขาขึ้นว่าจะแรงขนาดไหนดีกว่า ฉะนั้นตอนนี้มองพักก่อนแต่พัก อย่าหลุด low แล้วกัน อย่าหลุดแบบสักเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยอย่าหลุดแล้วกันนะครับ แต่ว่ามองว่าเป็นการ ลงเพื่อขึ้นต่อแต่เป็นการลงแรงพอสมควร ดู time frame ด้วยนะครับ นี่ระดับ day แล้วเนาะก็คือไกลมาก คอมเมนต์ของคุณ MyGene แปดสี่สามสี่ ครับที่ค่าไปดูครับหน่อยนะ ก็เป็นเหรียญผมขออนุญาตดูเป็นไทยบาทแล้วกัน เนื่องจากว่าคนดูไทยบาทเยอะพอสมควรนะสำหรับตัวครับเนาะเออ ก็ ถึงเป้าหมายแรกละในการขับเคลื่อนตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่า ถ้าเกิดครับจะพักหนึ่งรอบไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ ต่อให้จะเป็นจบ wave สามตรงนี้แล้วพัก wave สี่หรือชุดนี้เป็น non standard small x wave ขึ้นมาเนี่ย เป็นเป็น non standard เป็น non standard ขึ้นมาก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดทั้งคู่นะครับต่อให้เป็น non standard small x wave ของขา B of สองที่ยังไม่จบเนี่ยไอ B สีขาวเนี่ยยังไม่จบเนี่ย ก็เป็นการ ก็ยังเป็นไปได้นะครับฉะนั้นเนี่ยขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกำกวงนิดหนึ่งมีสาม way นะคือหนึ่งเป็น impulse นับหนึ่ง สอง สาม สีส้มอย่างเงี้ยคือเป็นขาขึ้นของ wave สาม สอง คือเป็นขาขึ้นของ wave สามแหละแต่เป็นเป็นหนึ่ง of สามอ่ะเคลื่อนที่ในรูปแบบของ non standard small x wave นะครับอันที่สามคือ wave สองสีขาวยังไม่จบเลยคือเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อฉะนั้นทั้งสามไอเดียสนับสนุนตอนนี้อาจจะมีการพักตัวเล็กๆสักหนึ่งรอบนะครับถ้าเกิดพักแล้วไม่หลุดโลสี่สิบเอ็ดบาทอันนี้อาจจะเป็นการพักเพื่อไปต่อได้ฉะนั้นเราต้องดูรูปแบบการพักก่อนว่าเขาพักแบบไหนพักแบบ impulse แรงๆไหมหรือพักแบบ correction ปกติฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าพัก ก่อนแล้วอาจจะไปต่อได้มีแนวโน้มเยอะกว่าแล้วพักตรงไหนล่ะมองที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อนเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญหรือบริเวณ หกสิบสองจุดห้า นะครับสำหรับครับมองไว้ประมาณนี้อย่างนั้นวันนี้อัปเดตสี่ตัวถ้าเกิดใครมีตัวไหนที่แบบแนะนำอยากจะให้แชร์หรือว่าคิดว่าพี่ตัวนี้ผมว่าสวย ยินดีคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบคอมเมนต์มาพูดคุยกันเนอะหรือถ้าเกิดใครมีความเห็นต่างออกไปก็สามารถแชร์กันได้พื้นที่นี้เปิดกว้างนะครับก็ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพแค่นั้นพอถ้าเกิดใครอยากจะมาจอยใน Discord ยินดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ